และสำหรับในรอบนี้นะจะเป็นรอบชิงถ้วยรางวัลในรุ่นทีมลูกสาวของเราในวัย 3 ขวบ ผู้เข้าแข่งขันในรอบนี้ฮะจะมีน้องเอวา น้องพ่ายอายกกำลังสอง น้องเชิญสีจาก China น้องซีลีน น้องพาแพง น้องจุนน่า น้องเกรซน้องอเหมย น้องตะและแต่แต่ น้องปังหยวนจาก China น้องขอจอ และน้องเชอเอม ถ้วยรางวัลมีเสิร์ฟให้ทั้งหมด 8 อันดับ ย้ำอีกทีหนึ่งมีแค่ 8 อันดับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้แข่งขันกัน 12 คน 12 ท่าน ยืนหยัด 8 อันดับให้ได้ และที่สำคัญในรอบนี้เป็นงานแข่งขันระดับนานาชาติ จงมาคว้าแชมป์คว้าชัย และจงเข้าไปยืนหยัดกับอันดับที่ 1 กับในงาน RSR RUNBIKE WORLD Cup ประจำปี 2025 ให้ได้นะ และเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับที่ 1 จะเป็นใคร เอาขอเสียงกองเชียร์ดังๆหน่อยนะ ขอเสิร์ฟพลังแห่งเสียงเชียร์ จงไปสถิตอยู่ในกายของพวกคุณทำวันนี้เป็นตำนานในรุ่นทีมลูกสาว ให้โลกเขาจดจำกันไปเลยนะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว Ready ไปครับเล่นกันไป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 เล่นขึ้นไปชิงโค้งทีมลูกสาว ขึ้นมาฮะไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วดูครับโอ้โหอันดับ2จะแซงไหมหนีหนีหนีขึ้นไปครับในสนามครับน้องเชเอ็มน้องขอจอ น้องปังอยู่น้องตะและแต่แต่น้องอเมยน้องเกณน้องจุนน่าน้องพาแพงน้องซีรีน้องเชลซีน้องไพอาและน้องเอวา ไปเรื่อยๆครับแล้วเป็นเอวาจะโดนไหม โดนแล้ว ยังไม่โดนปิดอยู่ครับเอวา ขึ้นมานะฮะอันดับที่1ครับ ไปต่อไพ่อาขึ้นมาซีลีน เอวา จะโดนไหมเอวาหนีไป เอวาก็หนีเหลือเกิน แต่น้องเกดจุนน่าเอาหน่อย อย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อยใกล้จะจบแล้วเลยกันไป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 และอันดับหนึ่งจบเป็นเอวา โอ้โห ไพ่อา สุดยอด แม่ไล่ตามขึ้นมานะ แต่ไม่ทันนะฮะ โอ้โห วันนี้ สุดยอดไปเลยครับกลับกลายเป็นน้องเอวานะฮะ สร้างตำนานได้อีกหนึ่งบทนะฮะ อันดับที่1กินน้ำก่อนลูก ไพ่อา อันดับที่2อันดับที่3วิ่งดีน้องซีลีน